สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่นิดอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำแกงเห็ดกันนะคะ เริ่มด้วยการตำพริกแกงค่ะ ใส่พริกสดนะคะกระชายแล้วก็หอมแดงค่ะ
แม่ แม่ขาพริกยายอีก
เสร็จแล้วก็ตำค่ะ วันนี้มีอันดามาช่วยตำนะคะ
ทำไมคะช่วยอะไรคะ แม่ทำตรงนี้
อันดานี่อยากจะช่วยทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็กลัวพริกจะกระเด็นใส่ตานะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวแม่นิดช่วยอันดาจับครกก่อนค่ะ เดี๋ยวจะกลิ้งลงไปข้างล่างแตกซะนะคะ ผู้ช่วยตัวน้อยของเราน่ารักจริงๆเลยค่ะ
ไงยิ้มสิ จะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวพอเราตำเครื่องแกงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเราใส่เห็ด ใส่บวบ ใส่ผักชะอม ตบท้ายด้วยใบแมงลัก ผักขะแยง แล้วก็พริกลูกโดดค่ะ เม็ดเล็กๆนี่อร่อยดีจังเลยนะคะ
นี่ลูก
เดี๋ยวเรากับอันดาไปเก็บใบยะนางก่อนนะคะ เอามาคั้นน้ำค่ะ เก็บไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ คั้นน้ำยะนางเสร็จก็เอาตั้งเตาเลยค่ะ ไม่ต้องรอเดือดใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ด้วยผงปรุงรสแล้วก็ผงนัวลงไป ปลาร้าใส่ตามใจชอบเลยค่ะ นิดจะไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะคะ แค่ปลาร้าอย่างเดียวก็พอค่ะ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้เองค่ะ
เอาเคี่ยลงไปลูก
ใส่ผักลงไปนะคะ ในถาดนี้ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พอต้มไปสักพักเราก็นำพริกที่เราเด็ดคั่วไว้นะคะ เอามาใส่ลงไปเลยค่ะ
อ่ะ ใส่ลง
อันดาก็มาช่วยแม่นิดทำนะคะ
ไหนผู้ช่วย นี่ยิ้มซีอันดา
ชีสยังไม่หมดวางตรงนี้ก็ พักพา
เราก็ปล่อยไว้จนกว่าผักทุกอย่างจะสุกครบนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักตบท้ายกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสันน่ารับประทานแล้วใช่ไหมคะ หน้างานจริงนี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอทุกอย่างสุกครบแล้วเราก็มาใส่ผักขะแยงแล้วก็ใบแมงลักกันค่ะนี่อันดาก็มาเป็นผู้ช่วยแล้วค่
ดีๆนะ เทเลยลูกเทบึ๊บเลย
ร้อนมือร้อนมือ
ะ
เจ็บอีเจ็บอี
อ่า เสร็จแล้วก็ได้เวลาชิมค่ะ ให้อันดาชิมก่อนเลยนะคะ
เกี่ยวกับเตรียมเพิ่มนะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปกินข้าวกันค่ะ
เหนื่อยมากแล้วค่ะ
ใคร ไหนโอเคไหนตักชิมสิ
อืม ไม่ได้กินตั้งนานดีกว่า
อืม อืมเป็นไงนะคะ
ไม่ได้กินตั้งนานดิ
อร่อยไหมคะ
แต่ไม่ได้กินตั้งนาน
โอ้เหรอ อยากกินมานานแล้ว
แม่ หนูใหญ่
หืม
หนูใหญ่มาก
อืม
เนื้อเหมือนเนื้อเหมือนไก่เลย
อืมเผ็ดอะเหรอ
เห็นเหนียวเหมือนไก่เลย